พบกับผมบรรจงชีวมงคลการ ผมด้วยนะฮะ สมภพรัตนวรีครับบ่าย3โมง15 นาทีเดือดทุกข่าวเล่าหมดแม็กทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย3โมง15 นาทีในรายการติงชงจงเสิร์ฟ
และก็ซอยภูมิใจเสนอไรอัลแซมฟอร์มคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่รวมบทเพลงอันไพเราะพร้อมความสนุกสุดมันและฮาจากแขกรับเชิญสุดพิเศษ
บัตรรอบแรกขายหมดแล้วเขาเปิดขายรอบสองแล้วนะเพื่อนๆ รอบสองเปิดแล้วนะ1 ทุ่มตรง
ซื้อบัตรหรือยังคะ
อ้าวรอช้าอยู่ทำไมนะครับ บัตรจะหมดแล้วนะครับ รีบกันหน่อย เปิดขายบัตรรอบ2แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ แล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
พบกับความสุขความสนุกกับบทเพลงไพเราะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ